เอาหนึ่งสองสาม
อันตานี วันตา ตะติวะ สอง อันตาดี วันตออะติวะ สอง อันตาดี วันตา อะติปะสอง ปะผู้ใด ลืนหนึ่ง สอง สวัส ดีค่ะ
แล้วครูสอนอะไรอีกคะครูสอนอะไรอีกลูก
ตาตะเปียบ
อ่าทำค่ะ อ่า
บาผู้ใดกับป๋า
จ้า
อันตาดี วันตา อะติบา สอง อันตานีวันตา อะติบาสอง ปะผู้ใดลืน สวัสดีค่ะ
เก่งมากค่ะ
แต่ผู้ใด